ศาสนาคริสต์นิกายโรมันคาทอลิก มีศูนย์กลางการปกครองที่นครรัฐวาติกัน กรุงโรม ประเทศอิตาลี โดยมีพระสันตะปาปาทรงปกครองดูแล ซึ่งปัจจุบันพระสันตะปาปาเบเนดิกต์ที่ สิบหก เป็นประมุขสูงสุด การปกครองในประเทศไทย แบ่งการปกครองเป็น สิบ สังฆมณฑล ซึ่งมีบิชอปหรือมุขนายกประจำสังฆมณฑลดังนี้ อัครสังฆมณฑลกรุงเทพ มุขนายก ฟรังซิสเซเวีย เกรียงศักดิ์โกวิทวานิช สังฆมณฑลราชบุรี มุขนายก ยอนบอสโกปัญญากิจเจริญ สังฆมณฑลจันทบุรี มุขนายก ซิลวิโอ สิริพงษ์จรัสศรี สังฆมณฑลเชียงใหม่ มุขนายก ฟรังซิสเซเวียวีระอาภรณ์รัตน์ สังฆมณฑลนครสวรรค์ มุขนายก ยอแซฟพิบูลวิสิทธิ์นนทชัย สังฆมณฑลสุราษฎร์ธานี มุขนายก ยอแซฟประธานศรีดารุณศิลป์ อัครสังฆมณฑลท่าแร่หนองแสง มุขนายก หลุยจำเนียนสันติสุขนิรันดร์ สังฆมณฑลอุบลราชธานี มุขนายก ฟิลิปบรรจงชัยรา สังฆมณฑลนครราชสีมา มุขนายก ยอแซฟชูศักดิ์สิริสุทธิ์ และสังฆมณฑลอุดรธานี มุขนายก ยอแซฟลือชัยธาตุวิสัย การปกครองของสังฆมณฑลอุบลราชธานี ครอบคลุมพื้นที่เจ็ดจังหวัด ได้แก่ อุบลราชธานี ยโสธร อำนาจเจริญ สุรินทร์ มหาสารคาม ศรีสะเกษ และร้อยเอ็ด มีอาสนวิหารแม่พระนิรมลอุบล เป็นวัดศูนย์กลางความเชื่อของพี่น้องคริสตชน เป็นวัดคาทอลิกหลังแรกแห่งภาคอีสาน ชุมชนอาสนวิหาร เมื่อแรกเริ่มรู้จักกันในนามชุมชนบุงกะแทว ก่อตั้งเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยยี่สิบสี่ ปัจจุบันปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก กำลังดำเนินการก่อสร้างโบสถ์หลังใหม่ สังฆมณฑลมีประวัติการปกครองของมุขนายกหรือบิชอป ปกครองตามลำดับดังนี้ หนึ่ง มุขนายกเกราดิอุสบาเย พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบหก ถึงพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบสาม สอง มุขนายกแยแมงแบทอล พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบสาม ถึงพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเก้า สาม มุขนายกมีคาเอลบุญเลื่อนมั่นทรัพย์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเก้า ถึงพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า และ สี่ มุขนายกฟิลิปบรรจงชัยรา พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า จนถึงปัจจุบัน ปัจจุบันมีบาทหลวงร่วมงานตามวัด โรงเรียน หมู่บ้าน ในสังฆมณฑล และนอกจากคณะบาทหลวงมิสซังต่างประเทศแห่งกรุงปารีสแล้ว ยังมีคณะนักบวชชายหญิง ร่วมงานในเขต เช่น คณะภคินีรักกางเขนแห่งอุบล คณะนักบุญยอแซฟแห่งการประจักษ์ คณะเซนคาเบียล คณะฟรังซิสกัน คณะธิดาแม่พระองค์อุปถัมภ์ คณะกาลิสกาปูชิน คณะเซนต์ปอนเดอชาร์ต ในภารกิจที่แตกต่างกัน บนความเชื่อหนึ่งเดียว บนหนทางแห่งความรัก เพื่อสืบสานพันธกิจ เพื่อจะได้เป็นประจักษ์พยานถึงพระคริสตเจ้าท่ามกลางสังคมปัจจุบัน
ท่านคือแสงทองส่องโลกา ท่านมาและตามพระองค์ หากท่านเดินในความจริง ท่านจะพบความจริงนิรันดร์ สิ่งนั้นท่านได้ทำและท่านได้เป็น